เอาใจสายคนใจร้อนนะครับ ผมจะสรุปให้เลยนะครับว่า ทุกอย่างที่ผมทดลองไปนะครับ สรุปสั้นๆนะครับ อันนี้เป็นแค่เบื้องต้นนะครับ ผมใช้รูน dunk นะครับ ไปทดลอง dunk สิบครั้งนะครับ จะติดเซห้าครั้งนะครับ ติดชนล้มสองครั้งนะครับ ส่วนไม่ใช้รูน dunk เลยนะครับ จะติดเซสามครั้งนะครับ dunk ไม่ลงสามครั้งนะครับ โดนบล็อกไปอีกสองครั้งนะครับ ส่วนใครไม่ใจร้อนนะครับ อยากได้ข้อมูลดีๆ อยากรู้ว่ารูน dunk ทำอะไรได้บ้างนะครับ ทำไมถึง dunk ถึง dunk สำเร็จ dunk ไม่สำเร็จ แล้วก็เขาขึ้นบล็อกไม่สำเร็จเป็นยังไงนะครับ ไปดูในคลิปได้นะครับ อธิบายทั้งรูนชูตแล้วก็รูน dunk ไว้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันนะครับ ว่าทำไมลิงป่าถึงไม่ใช้รูนยิงสองแต้มนะครับ ทำไมควรใช้รูน dunk นะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้โดยประสบการณ์ตรงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ แรงค์หอแห่งราชันร้อยหกดาวนะครับ ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ ส่วนใครหาชมรมอยู่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ รบกวนมาอยู่ชมรมเดียวกันได้นะครับอันนี้จะเป็นชื่อชมรมแล้วก็ ไอ ดี นะครับ อ่ะ เรามาต่อเรื่องของเรากันก่อน อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับ จะมาดูความสามารถกันนะครับ ความสามารถของ รูนนะครับ อันนี้ชุดกลาง ถ้าใส่รูนชุดกลางนะครับ ก็จะมีผลต่อการชุดเข้าเป้า อ่า แค่นั้นเลย ก็คือยิงแม่นขึ้นนะครับ ยิงระยะกลางเพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง อ่า เราจะมาคุยข้อดีกันก่อนนะครับ ข้อดีของรูนระยะกลางนะครับ รูนนี้จะใช้ได้กับหลายตัวนะครับ ที่ยิงระยะกลางทั้งหมดนะครับ ได้หมดเลย เช่น ลูคาว่า โคงูเละ อะไรพวกนี้เราจะเป็นรูนยิงได้นะครับ พวก เอส จี ที่ยิงระยะกลางก็มีหลายตัวนะครับ อ่า แล้วก็ ข้อเสียของมันนะครับ ที่เอามาใช้กับลิงนะครับ เวลาลิงแดดยิง ถ้ายิงระยะกลางนะครับ ที่เขาแดดถอยหลัง แล้วก็แดดอีกทีหนึ่งแล้วก็ยิงนะครับ หรือว่าแดดถอยหลังแดดอีกทีหนึ่งแล้วก็ม้วนยิงนะครับท่านี้นะครับ มันเดาได้ง่ายนะครับ ถ้า ถ้าหากฝ่ายตรงข้ามเขาเดาถูกนะครับ เขาแค่มายืนเฉยๆ ยืนมา มายืนให้เราไม่ขึ้นสีเขียวหรือยิงโล่งๆนั่นเองนะครับ เราก็จะมีโอกาสยิงไม่ลงสูงมากนะครับ ถึงจะใส่รูนชุดกลางแล้วก็เหอะนะครับ อันนี้เพราะว่าค่าชุด กลางของลิงของเขาไม่เยอะนะ ค่าชุดกลางแค่ แปดสิบแปดบวกยี่สิบหกนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ใช่ตัวยิง ระยะกลางเป็นหลักนะครับ อย่างลูคาว่าเนี่ยครับค่ายิงกลางเขา เก้าสิบสองบวกสามสิบสี่ นะครับ แต่ของลิงมันแค่ แปดสิบแปด บวก
まぐれが
ยี่สิบ กว่า
俺がこと
แปดสิบแปดบวกยี่สิบหก นะครับ ในความคิดผมนะครับ จึงไม่เหมาะที่จะใส่รูนยิงกลางนะครับ เพราะว่ามันพลาดง่ายนะครับ หากเรา dash ไปแล้วเนี่ย เราไม่สามารถยกเลิก skill ได้นะครับ ไม่เหมือนลูคาว่านะครับ ลูคาว่าเวลาเขา dash ไปแล้วเนี่ย เขาสามารถยกเลิก skill ไม่ต้อง jump shoot ก็ได้นะครับ ไม่ต้อง fake ยิงก็ได้นะครับ
俺が今年
แล้วเขาหาช่องได้ง่ายกว่านะครับ เขา dash ได้สามครั้ง แถมมีหลอกจะยิงแล้วก็ยกเลิกไป dash แล้วก็ไป jump shoot ก็ได้นะครับ หาพื้นที่ว่างโดยการใช้ skill เลี้ยงได้นะครับ แต่ลิง หาที่ว่างโดยการใช้ skill เลี้ยงเนี่ยมันยากนะครับ เพราะว่าระยะ skill เลี้ยงของลิงเนี่ย มันค่อนข้าง ไม่หลากหลายเท่าลูคาว่านะครับ ใครเล่นอยู่ก็จะรู้นะครับ อันนี้เปรียบเทียบกับลูคาว่านะครับ ถ้าใครจะใช้รูนยิงนะครับ แนะนำให้ไปเล่นลูคาว่าดีกว่านะครับ dunk ได้เหมือนกัน แต่ว่า dunk อาจจะไม่ดุดันมากนะครับ อันนี้จะมาพูดถึงรูน dunk กันแล้วนะครับ รูน dunk ถ้าใส่รูน dunk นะครับ จะบวก dunk เข้าเป้าก็คือโอกาส dunk ลงนั่นเองนะครับ แล้วก็มีผลต่อน้ำหนักการออกมือ dunk นะครับ อันนี้โดยความคิดผมนะครับ มันก็คือการ dunk รุนแรงขึ้น ฝ่ายตรงข้ามที่จะบล็อกเราเนี่ย ค่าบล็อกเขาก็ต้องสูงขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าจะเป็นพวก พี จี หรือ เอส เอฟ อะไรพวกนี้นะครับ เขาจะบล็อกเรายากนะครับ โดยประสบการณ์ตรงนะ ที่ผมโดนบล็อกเยอะที่สุดในเกมนี้เวลาขึ้น dunk นะครับ จะเป็นพวกเซนเตอร์นะครับ จะเป็นจุน อาคางิ อ่า ซาคุริงิ ที่รองลงมาเรียงลำดับเลยนะครับผม รองลงมาอีกก็จะเป็นพี่แว่น พี่แว่น พี่แว่นที่เป็นเซนเตอร์ครับ ก็คือ
さあオフェンスだ。
ตัวนี้นะครับ ฮานากาตะนะครับ อันนี้จะโอกาสบล็อกผมรองลงมาเป็นที่สี่นะครับ แล้วก็จะมาถึงพวก เอส เอฟ นะครับ ที่จะบล็อกได้นะครับ ก็จะมีเซนโด ส่วนตัวอื่นแทบจะบล็อกผมไม่ได้เลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
俺を倒すつもり。
เจอคนที่เล่นเซนโดนะ ค่าบล็อกเซนโด อ๋อ ค่าบล็อกเขา แปดสิบสาม นะครับ ค่าบล็อกถือว่า
俺を倒すつもりなら。
เอสเอฟเป็น เป็นตัวที่ค่าบล็อกเยอะนะแปดสิบสาม
俺がこと
ยังไม่บวกตัวหลังนะครับ ผมไม่ได้อัพเต็มนะ อย่างของลิงเนี่ย ค่าบล็อก แปดสิบหก บวก ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะบล็อกได้บ่อยนะครับ
俺が今年の。
แต่ผมเล่นลิงอยู่แล้วไง เลยไม่เจอลิงด้วยกัน เพราะว่าแรงนี้มันผัดกันเลือกตัวนะครับ ส่วนลูคาว่านี่ผมแทบไม่โดนบล็อกเลยนะครับ
まぐれがあるか。
เวลาเจอนะ ค่าบล็อกเขา แปดสิบบวก ยี่สิบสี่ นะครับ ผมแทบไม่เจอ ไม่โดนเลยดีกว่า ลูคาว่านะครับ
まぐれがあるか。
ส่วนพวก พี จี เอส จี อะไรพวกนี้ก็โดนบ้างแต่น้อยมากๆครับ น้อยแบบน้อยจนจำแทบไม่ได้ว่าโดน เอส จี พี จี บล็อกนะครับ ส่วนใหญ่ เขาก็มารอใต้แป้นกันหมดนะ บางคนไม่รู้นะครับว่าใส่รูน dunk แล้วมันจะเพิ่ม โอกาส dunk แรงขึ้นก็คือคนที่จะมาบล็อกเราอะครับเขาถ้าค่าบล็อกไม่สูงมากนะครับเขาจะเป็น โอกาสอ่าขึ้นบล็อกไม่สำเร็จ อ่าทำไมผมถึงบอกแบบนี้นะครับมันไม่มีเขียนในเกมนะครับแต่ว่ามันมีเขียนตรงหน้าอธิบาย status ตรงนี้นะครับเห็นค่าค่าบล็อกไหมครับค่าบล็อกมันมีผลต่อระยะบล็อกถ้าเราใส่รูนบล็อกนะจะบล็อกได้ไกลขึ้นนะครับแล้วก็มีอัตราการสำเร็จการบล็อกนะครับ เท่ากับว่าทุกครั้งที่เขาขึ้นบล็อกเรานะครับเขาจะมีอัตราการสำเร็จนะครับ หากเรา มีค่า dunk เยอะมากๆนะครับก็ตามที่บอกเลยครับผมพวกที่มีค่าบล็อกน้อยๆนะครับเขาจะติด บล็อกไม่สำเร็จนะครับบล็อกไม่สำเร็จคืออะไรคือเวลาเขาขึ้นบล็อกเราแล้วแล้วเขาหล่นลงไปแล้วก็ตัวเซอะไรประมาณนี้นะครับอันนั้นคือบล็อกไม่สำเร็จนะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมจากประสบการณ์ที่เล่นนะเพราะว่าถ้าผมไม่ใส่รูนนี้นะครับเวลาเขาขึ้นบล็อกพวกพวก พี จี เอส จี อะไรอย่างนี้นะตอนที่รูนผมน้อยๆนะครับเขาก็จะบล็อกได้แล้วก็ไม่ค่อยเซนะครับตั้งแต่ผมใส่รูน dunk แล้วก็อัพ อัพมาตอนนี้ผมอัพรูน dunk ที่เลเวลห้ามาทั้งหมด ห้าอันนะครับแล้วก็มี อ่ารูนพลังนะครับคนที่ใช้รูนพลังเนี่ยอันนี้ผมใช้เป็นรูนพลังหมดเลยนะพลังกับ dunk อันนี้เป็นพลังเป็นบล็อกกับพลังนะครับแล้วก็เพิ่ม dunk ชนล้มไป ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ dunk ชนล้มจะแยกออกไปอีกนะครับไม่ใช่ว่าเขาขึ้น dunk เอ้ยเราขึ้น dunk แล้วเขา กระโดดบล็อกแล้วตัวเซไม่ใช่นะครับเขาจะล้มไปเลยกระเด็นออกไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้คือ dunk ชนล้มนะครับ ถ้าเรามีค่าพลังมากๆนะครับอันนี้ผมให้ดูว่าค่าพลังมันบวกอะไร ค่าพลังนะครับจะบวกหลายอย่างเลยนะครับเวลาเขาแดดมาชนเราเขาก็จะล้มด้วยนะครับเพิ่มโอกาสพวกนั้นนะครับแล้วก็สกรีนพวกใต้แป้นพวกเบียดอะไรพวกนี้จะเพิ่มหมดนะครับ แล้วก็ จะเพิ่มอันล่างสุดนะครับเป็นอัตราสำเร็จการ dunk นะครับแล้วก็ไปบล็อกคนอื่นด้วยนะครับเพราะว่าคนที่เล่นลิงเนี่ยครับมันสามารถบล็อกได้เกือบทุกตำแหน่งนะครับเขาจะไวมากนะ เพิ่มอัตราการสำเร็จของ ของการ dunk นะครับลิงถ้าไม่ใช้รูน dunk เลยนะ มันจะมีโอกาส dunk พลาดนะครับไม่เยอะแต่ก็มีนะครับ มีบางครั้งผมเคยแบบสามครั้งติดอะไรประมาณนี้นะครับแต่พอใส่รูน dunk แล้ว มันก็มันก็มีอ่ะแต่ว่าไม่ไม่ถึงกับว่าสองครั้งติดสามครั้งติดไม่เคยมีนะครับนานๆจะมีสักทีหนึ่งครับช่วงเปิดเกมครับจะเป็น อ่าจะเป็นหลายตัวนะเวลาช่วงเปิดเกมเหมือนเขาทำแต้มยากนะครับ ขึ้น dunk แล้วจะมีโอกาส dunk ไม่ลงนะครับ แต่ตั้งแต่ผมอัพรูนเนี้ยอัพรูนเยอะๆนะครับก็แทบไม่เห็นเลยนะครับว่า dunk ไม่ลงนะ อันนี้ผมแนะนำลิงนะครับ ใครจะเล่นนะครับ เล่นเป็นสายเดียวกับผมนะ อาจจะเป็นรูนพลังกับรูน dunk นะครับ เป็นหลักนะครับ รูนสีฟ้าก็จะเป็นพลังกับ dunk นะครับ รูนสีเหลืองก็จะเป็น dunk กับ rebound แล้วก็อัพเต็มนะครับ จะบวก dunk เข้าเป้านะครับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ส่วนรูนเขียวก็จะเป็น บล็อกสามพลังหนึ่งนะครับ อันนี้คืออัพเต็มนะครับ บวก dunk ชนล้ม ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูสีรูนให้ดูนะครับ จะเราจะดูที่เลเวลห้านะครับ เพราะยังไงเราจะเล่นเป็นระยะยาวอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเล่นแบบประเดี๋ยวประดาวอัพอะไรก็ได้ครับ คล้ายๆกัน รูนมันส่งผลกับเราไม่ได้เยอะมากๆ ถึงขนาดว่า คือเพิ่มความสามารถจนจนสูงปี๊ดอะไรประมาณนี้นะ มันก็คือเพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ มันจะมีผลกันก็ต่อเมื่อรูนเลเวลห้ามาเจอกันนะครับ ถึงจะมีผลว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับว่าเรา ใช้รูนอะไรแล้วความสามารถมันบวกอะไรนะครับ ถ้าอัพไม่เต็มก็ผลมันก็จะครึ่งครึ่งกลางๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าอัพสายรูน dunk โดยตรง รูนประมาณนี้นะ จะส่งผลอะไรนะครับ เดี๋ยวจะไปทดลองให้ดูนะครับ อันนี้จะมาคุยกันเรื่องรูนก่อนนะครับ รูนสีเหลืองที่ผมใส่ dunk สามนะครับ rebound หนึ่งบวก dunk เข้าเป้า ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อันนี้นะครับ แต่บางคนถ้าเล่นสายรบกวนนะครับ ให้ให้ใช้รูน dunk แล้วก็ dunk สามอันนี้นะครับ แล้วที่อยู่ติดกันเนี่ยครับ กำแพงใต้แป้นนะครับ dunk สามรบกวนหนึ่ง dunk เข้าเป้า ศูนย์จุดเจ็ด เหมือนกันนะครับ อันนี้เวลาเราวิ่งไปรบกวนเขา ก็แค่ชูมือเฉยๆนะครับ เขาก็จะเพิ่มโอกาสยิงไม่ลงนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบ rebound นะ ผมจะ rebound บอลได้บ่อยนะครับ ผมก็จะไป ใช้รูน rebound แทนนะครับ ส่วนคนที่จะใช้รูนชูตนะครับ จะเป็นชุดชุดกลางใช่ไหมครับ จะเป็นกำแพงวงในกับรบกวนวงในจะเป็นสองอันนี้ใช่ไหมครับ สังเกตว่ามันจะไม่มีค่าพลังของการ rebound นะครับ ก็จะเป็นชุดกลางกับบล็อกนะครับ ชุดที่ว่างบวก ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เป็นชุดกลางกับ steal นะครับ จะเป็น ชุดที่ว่างบวก ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ซึ่งมันไม่ตรงตามความต้องการของผมนะ ผมต้องการ rebound ด้วยครับ ส่วนชุดชุดใกล้นี่ตามความ คิดผมนะครับ ชุดใกล้ก็คือไปชุดอยู่แถวแถวใต้ใต้แป้นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะมีคนยืนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ จะเป็นชุดกลางมากกว่านะ ส่วนรูนสีเขียวนะครับ รูนสีเขียวผมใช้เป็นบล็อกสามพลังหนึ่งนะครับ แล้วก็ dunk ชนล้ม ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้หากใครใช้เป็น จะเล่นเป็นสายยิงกลางนะครับ จะเป็นรูน เดี๋ยวผมดูว่าอันไหนเหมาะนะ ถ้าสายยิงก็จะเป็นการรบกวนนะครับ จะเป็นความตั้งใจสูงนะครับ การรบกวนสามนะครับ แล้วก็อัตรารบกวน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พลังงานสะสมนะครับ จะใช้ ulti ได้บ่อยนะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะใช้กับรูนสายยิงได้กับทุกตัวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสายยิงถ้าไม่มีการรบกวนนะครับ เขามาอยู่ในระยะไม่ต้องใกล้มากก็ได้ครับ อยู่แบบไกลหน่อยก็โดนรบกวนแล้วนะครับ มันก็จะไม่ไม่ตรงตามความต้องการของผมนะ อันนี้ผมจะขึ้นดัง ถ้าเขาบล็อกโดนนะครับ จะมีโอกาส ล้มไปเลย ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบ อันก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไปใส่คู่กับ skill อันนี้นะครับ dunk พันแกร่งบวก ชนอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นทั้งหมด สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงเขาขึ้นบล็อกเราได้นะครับ เขาก็จะมีโอกาสล้ม สิบสามเปอร์เซ็นต์ บางครั้งก็บางเกมนะ ติดบ่อยมาก บางเกมก็ไม่ติดเลย ก็ประมาณนี้นะ มันเป็นโอกาสติดนะ มันไม่ได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือรูนสีเขียวนะครับ ผมว่ารูนอันนี้คุ้มกว่านะ เพราะผมเล่น center ด้วยนะครับ แล้วก็เล่นพวกสาย dunk ตัวเคาน์เตอร์ก็จะเป็นเทสึยะ เป็นตัวนี้นะครับ เทสึยะ
お前らは相手じゃねえ。
ตัวนี้ก็จะมี skill เลี้ยงไป dunk ได้นะครับ เวลาเราไปปิดสามแต้มนะ ปิดสามแต้ม ตัวนี้จะมีท่า dash เข้ามาข้างในไวมากนะครับ dash เข้ามา dunk ได้เลยนะครับ คนที่มาลุมปิดสามแต้ม สมมติเราเล่นเป็นตัว center แทน center นะ เราเล่นเป็น power forward แทน center เราออกมาช่วยสกรีนสามแต้มนะครับ ถ้า center เขาตามออกมาปุ๊บ ให้เพื่อนจ่ายให้เราแล้วก็ dash เข้าไป dunk ได้เลยนะครับ center จะตามไปบล็อกไม่ทันนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมจะเล่นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ
どうだ、見たか。
ตัวนี้ก็คือต้องใช้ rune block อยู่แล้วนะครับ center แล้วมัน dunk ได้ด้วยนะครับ ก็จะติดเวลาเราขึ้น dunk นะครับ หลอก dunk แล้วส่งให้เพื่อนนะครับ คนที่ขึ้นมาเนี่ย เขาจะมีโอกาสบล็อกไม่สำเร็จก็คือเขาจะเซลงไปเซเสียโอกาสหนึ่งแล้วนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็คือกระเด็นล้มไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ ตามที่ตัวละครที่ผมจะใช้นะ ผมจะใช้รูนอันนี้นะครับ ส่วนอันอื่นมันก็ไม่ตรงตามที่ผมต้องการนะครับ ส่วนสีฟ้านะครับ ส่วนสีฟ้าผมใช้เป็นรูนพลังนะครับ แต่ผมยังอัพไม่ถึงเลเวลห้านะครับ จะเป็นรูนพลัง อ่า รูน dunk ชั้นเยี่ยมนะครับ จะเป็นพลังบวกสาม dunk บวกหนึ่งนะครับ ถ้าคนเล่นสายจัมป์ยิงควรจะอะไรดี อ่า จะเป็นบวกชุดกลางหนึ่งนะครับ จะมี อ่า จัมป์สามชุดกลางหนึ่งกับคุมเกมสามชุดกลางหนึ่งนะครับ ไม่ต้องคิดเลย ลิงก็ใช้จัมป์นะครับ เพราะว่าค่าจัมป์ลิงสูงมากๆนะครับ แค่ stat พื้นฐานก็เป็นร้อยแล้วนะครับ ค่าจัมป์ของลิงนะครับ ลิง อ่าผมใส่ rune rebound เนี่ยมันช่วย rebound ได้จริงๆนะก็คือมันกระโดดสูงพอตัวที่จะไป rebound ได้นะครับเวลาบอลเด้งออกจากห่วงมานะครับบางครั้งนะครับอ่าเซนเตอร์เดินมาไม่ทันเราแย่งวงได้ก่อนนะครับวง rebound นะเราก็กระโดดได้บอลนะครับ แต่ถ้าเกิดเซนเตอร์อยู่กลางวงนะครับเซนเตอร์เขาจะมีพรสวรรค์ที่ rebound เกือบทุกตัวนะครับเราแย่ง rebound เขาติดปุ๊บเราจะกระเด็นออกมาเลยนะครับ ก็ ตามนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า ใส่ rune dunk แล้วขึ้น dunk เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ไม่ใส่ rune dunk แล้วขึ้น dunk จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง rune dunk ก่อนนะครับอันนี้ผมใช้เป็น rune dunk นะครับ เราจะลองกับ พี จี นะครับจะได้เห็นผลชัดเจนนะ ครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่สอง
どうだ、また決めたぜ。
ครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สี่ ติด เซหนึ่งครั้งนะครับครั้งที่ห้า เซสองครั้งนะครับ
どうだ、また決めたぜ。
ครั้งที่หกเซสามครั้งนะครับ
どうだ、また決めたぜ。
ครั้งที่เจ็ด <coughs> ติดชนล้มหนึ่งครั้งนะครับ ครั้งที่แปด ชนล้มสองครั้งนะครับ
どうだ、また決めたぜ。
ครั้งที่เก้า เซสี่ครั้งนะครับ ครั้งที่สิบ เซห้าครั้งนะ
どうだ。
ดังทั้งหมดสิบครั้งนะครับจะเป็นเซห้าครั้งนะครับชนล้มสองครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไม่ใช้ rune dunk นะครับจะเอาเป็น rune ยิงสามแต้มมานะครับ จะเป็น rune นี้นะครับ ไม่มีค่า dunk เลยแล้วก็ไม่มีค่าพลังเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา dunk ทั้งหมดสิบครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับไม่ลงนะครับ ครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สี่นะครับ เซหนึ่งครั้งนะครับ ครั้งที่ห้านะครับ โดนบล็อกนะครับ ครั้งที่หกนะครับ ครั้งที่เจ็ดนะครับ ไม่ลงนะครับ
恐ろしいやつ。
ครั้งที่แปดนะครับ โดนบล็อกนะครับ
あんにゃろ。
เราบล็อกคืนมั่งโมโหนะบล็อกเราสองลูก ครั้งที่เก้านะครับ เซนะครับ แล้วก็ dunk ไม่ลงด้วยนะครับ ครั้งที่สิบนะครับ
どうだ、
เซนะครับ
また決めたぜ。
เอ่อ สรุปนะครับ อ่า ไม่มีรูน dunk นะครับ อันนี้จะ dunk ทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ ติดเซสองครั้งนะครับ ส่วนชนล้มไม่มีเลยนะครับ อ่า ไม่ลง สาม ครั้งนะครับ โดนบล็อกไปอีก สอง ครั้งนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ อันนี้ลอง dunk แค่ สิบ ครั้งนะครับ มันจะอาจจะไม่ได้เห็นผลชัดเจนทุกอย่างนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นการช่วยตัดสินใจให้หลายๆคนนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าตัวเองเหมาะกับรูนแบบไหนนะครับ ซึ่งทุกรูนมีข้อดีหมดนะครับ แล้วก็มีข้อเสียทุกรูนนะครับ เกมนี้ค่อนข้าง balance นะครับ ไม่มีตัวไหนเป็นตัวที่โกงที่สุดในเกมนะครับ อ่า ลิงช่วงที่ผมเล่น rank แรกๆนะครับ rank กลางๆอะไรประมาณนี้นะ คนจะบล็อกลิงนี่หายากมากนะครับ อ่า ตั้งแต่ผมขึ้นมา rank สูงๆนะครับ อ่า ตั้งแต่ขึ้นมาเป็นตำนานซุปตานะครับ ก็เริ่มมีบ้างนะครับ พอขึ้นหอแห่งราชันสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ดาวขึ้นไปนะครับ อันนี้จะมีทุกตา เอส เอฟ ก็จะมาบล็อกเราได้นะครับ อ่า เซนเตอร์บางตัวบล็อกได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ ทุกท่าโดนหมด คือเราต้อง combo กับเพื่อนแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งให้เพื่อนทำแต้มบ้างนะครับ ให้เขาไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่นะครับ ลิงเป็นตัวที่โดนบล็อกก็ว่ายากนะครับ ง่ายก็ว่าง่ายนะ อยู่ที่ว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าบล็อกยังไง บล็อกเป็นไหม ถ้ารู้จังหวะบล็อกเขานะครับ มันจะไม่ยากเลย ยิ่งรูนเต็มๆนะครับ คนที่ใช้รูนบล็อกด้วยแล้วนะครับ เพิ่มโอกาสในการบล็อกเข้าไปอีกนะครับ ก็ยิ่งง่ายนะครับ เจอคนไม่ใส่รูน dunk เข้าไปอีกนะครับ จะยิ่งง่ายเข้าไปอีกนะครับ โดน พี จี บล็อก โดน เอส จี บล็อก อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราใส่รูน dunk นะครับ พวก พี จี กับ เอส จี นะครับ โอกาสบล็อกเราน้อยมากๆนะครับ ถึงเขาบล็อกเป็นก็ไม่ใช่ว่าจะบล็อกได้นะครับ เพราะว่ามันจะติดบล็อกไม่สำเร็จนะครับ แล้วก็ติดชนล้มนะครับ ถ้าใช้รูนแบบผมนะ ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ว่าเราจะเล่นตัวละครอะไร อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ของผมเองนะครับ เล่นเป็นจุนด้วยนะครับ แล้วก็เล่นเป็นเทสึยะเป็นตัวเคาน์เตอร์ ตัวยิงสามแต้มนะครับ แล้วก็เล่นเป็นลุคาวานะครับ จริงๆแล้วลุคาวาเหมาะกับรูนยิงมากกว่านะครับ แต่ผมใส่เป็นรูนอันนี้ไป ก็พอเล่นได้นะครับ ไม่ได้ถึงกับว่าเก่งมากนะครับ ก็กลางๆนะ ก็คือเอามา rebound ได้นะครับ เอามาบล็อกได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้วิ่งไวอะไรขนาดนั้น ก็เลยบอกว่ากลางๆนะครับ แต่ไม่ได้แย่นะครับ ก็คือเล่นได้ในระดับที่ดี แต่ไม่ได้ดีที่สุดแค่นั้นเองนะครับผม อ่าลองตัดสินใจกันดูนะครับ ทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาแล้วก็ติดตามกันมานะครับ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้นะครับ จากประสบการณ์ผมนะครับ จะมีประโยชน์มากน้อยยังไงก็ ก็ลองดูนะผมไม่ได้รู้ข้อมูลแบบชัดเจนขนาดนั้นนะครับ ทุกอย่างก็จะเป็นการคาดเดาระดับหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการทดลองให้ดูประมาณนี้นะครับ จะ อ่าจะใช้รูนนี้หรือไม่ใช้ยังไงอยู่ที่คุณเลยนะครับ เพราะทุกรูนดีหมดทุกรูนนะครับ ไปแล้วนะครับวันนี้บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ